อะไรครับ หนูมีอะไรมาให้ครับ
ให้แม่เหรอ
พ่อรันแบมือด้วย
เอาพ่อได้ด้วยเหรอ
ใช่หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
แมงสาบ
โอ้ยพอดีเรือมากินกับข้าวพอดีเลย
หิวเขาพอดีอะเจ้า นี่ไหม
เอากินกับข้าว
ฮะ
นี่ไหม
ยา
กินกับข้าวได้ปะ
ไม่ใช่ไก่ทอดนะ
ไม่ใช่ไก่ทอด
แล้วทำไมต้องจี๊ด
จับเฮ้ย จับเนี่ย
ไม่ จำมาขี้มูกอ่ะ
มันแหมบดีเลยจับ
จำขี้มูกเนี่ย
แหวะเบียด ฉันได้หยุดแล้วจ้ะ
กินข้าวหรือยัง
เนี่ยค่ะ
ฉันได้หยุดแล้วจ้ะที่30จ้ะ
ฮะ
จะไปทำหน้าวันที่ 30
วันที่ 30ได้หยุดแล้วนะจ๊ะงานเลื่อน
ไปไม่มีงาน ดีใจไหม29 เล่นอยู่บ้าน
วันที่ 30วันที่29เราเล่นอยู่บ้านเราใช่ไหมล่ะ
ทำไม 30
30 แล้วก็ยกเลิกแล้วก็ได้เข้าบ้านพอดีเลย
เขายกเลิกงาน
หาย
ไปเรื่อยเหรอ
ไปเรื่อยๆดีใจไหม เย้เธอจะได้ไปกดเธอจะได้ไปกดปูแล้ว
ไม่กดปู
เธอทำอะไรล่ะนอนสิ
เออแหล่นายให้แหล่ไปเลย
จะไปเล่นน้ำ
โอ้ย
วันที่29อ่ะตั้งใจว่าจะไปเล่นน้ำแต่ว่า
แล้วหนูไปกับย่านุไหมเนี่ยวันที่
ไปรถตู้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่ารถย่านุมันเต็ม
จมูกเป็นอะไร
ตันดำ
แม่มันเป็นสิว
เอ้ย
ช่วยด้วย
อ้าว Oh my god
สิวหม้อหนึ่งสั่นละ
เออสิวสาว
เป็นสาวแล้วสิวขึ้นแล้ว
แล้วเธอก็จะไม่ต้องเธอชอบไม่ล้างหน้าตอนเช้าไงมันเลยเป็นสิว
ไม่มัน สิวสาว
ค่ะ
เฮ้ยสิวสาว เอา อกหักเหรอ
อกหักถาวรเลย
อกหักถาวรไหนหน้าคนอกหัก
เอา บารยาหนูอะไรสั่นละ
หน้าคนอกหักเป็นยังไง
ก็ไม่เสียใจเพราะว่าเราสวยเราหาใหม่ได้
เอ้
อ๋อ
ย
ไอ้ปู
หาอีปูหาเขียดหาไหม
เห็นไหมแต่ขนาดอีปูยังหายากเลย
นั่นแหละหนูพูดให้ย่านุบ่อยเลย
ไม่แม่มันไม่เกี่ยว
รักของฉันเด้อ คู่ละ20 บาทลูก
ทำไมถูกจัง
แม่โซดามาขาย
เหรอมีสีไหนบ้างอ่ะ
อุ้ยนี่กิฟช็อปมาขายหลายเด้
ก็สีชมพูสีม่วงสีเขียว
กิฟช็อปมีสองร้าน
นะเดี๋ยวเขาบอกกับแม่ก็ได้ไป
ครับ
ให้แม่เหรอ
หนูมีอะไรมาให้ครับ
พ่อรันแบมือด้วย
เอาพ่อได้ด้วยเหรอ
ใช่หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
แมงสาบ
โอ้ยพอดีเรือมากินกับข้าวพอดีเลย
หิวเขาพอดีอะเจ้า นี่ไหม
เอากินกับข้าว
ฮะ
นี่ไหม
ยา
กินกับข้าวได้ปะ
ไม่ใช่ไก่ทอดนะ
ไม่ใช่ไก่ทอด
แล้วทำไมต้องจี๊ด
จับเฮ้ย จับเนี่ย
ไม่ จำมาขี้มูกอ่ะ
มันแหมบดีเลยจับ
จำขี้มูกเนี่ย
แหวะเบียด ฉันได้หยุดแล้วจ้ะ
กินข้าวหรือยัง
เนี่ยค่ะ
ฉันได้หยุดแล้วจ้ะที่30จ้ะ
ฮะ
จะไปทำหน้าวันที่ 30
วันที่ 30ได้หยุดแล้วนะจ๊ะงานเลื่อน
ไปไม่มีงาน ดีใจไหม29 เล่นอยู่บ้าน
วันที่ 30วันที่29เราเล่นอยู่บ้านเราใช่ไหมล่ะ
ทำไม 30
30 แล้วก็ยกเลิกแล้วก็ได้เข้าบ้านพอดีเลย
เขายกเลิกงาน
หาย
ไปเรื่อยเหรอ
ไปเรื่อยๆดีใจไหม เย้เธอจะได้ไปกดเธอจะได้ไปกดปูแล้ว
ไม่กดปู
เธอทำอะไรล่ะนอนสิ
เออเนี่ยนายให้แหล่ไปเลย
จะไปเล่นน้ำ
โอ้ย
วันที่29อ่ะตั้งใจว่าจะไปเล่นน้ำแต่ว่า
แล้วหนูไปกับย่านุไหมเนี่ยวันที่
ไปรถตู้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่ารถย่านุมันเต็ม
จมูกเป็นอะไร
ตันดัง
แม่มันเป็นสิว
เอ้ย
ช่วยด้วย
อ้าว Oh my god
สิวหม้อหนึ่งสั่นละ
เออสิวสาว
เป็นสาวแล้วสิวขึ้นแล้ว
แล้วเธอก็จะไม่ต้องเธอชอบไม่ล้างหน้าตอนเช้าไงมันเลยเป็นสิว
ไม่มัน สิวสาว
ค่ะ
เฮ้ยสิวสาว เอา อกหักเหรอ